ไป เราจะเอาเท้าถีบเข้าไปในรูใหญ่นะไต่เนาะ ล้วงแล้วครับล้วงแล้ว
รูมันตื้น
ล้วงแล้ว ได้แล้วนี่ไง สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้ช่างณเดชน์พาออกทะเลนะครับ มาอยู่ปากอ่าวท้องอ่าวท้องเลนเนาะ เนี่ยบรรยากาศหมายด้านหลังเนี่ยครับ ช่างณเดชน์มารอน้ำครับ ให้ตกช่วงน้ำลงเต็มที่ครับ วันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาถีบกั้ง งมกั้ง ล้วงกั้งกันครับผม ก็สัญญาไว้หลาย อี พี แล้วนะว่าจะพาทุกคนเนี่ยมาหากั้งทะเลนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไปชมกันว่าจะได้เรื่องหรือเปล่า จะพอมีตัวหรือยังนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำแห้งอีกนิดนึงครับ แล้วลงด้วยกัน แล้ววันนี้ผ่านใหญ่ของเราคือไต่สายนะทุกคน ไต่สายพาดถ้วยแล้วครับ เพิ่งจะทำเป็นครั้งแรกนะกับคลิปการงมกั้งถีบกั้งเนี่ย ไปแล้วครับ อุปกรณ์มีกระดานถีบนะ กับถังครับเหนื่อยเอาเรื่องอยู่ครับ <laughs> อ่ะไต่เจอรูแล้วใช่ไหมครับ ไหนไหนชี้ให้ดูหน่อยรูมันเป็นไง นี่
นี่รูมันครับ อันนี้ปล่องหายใจ
อ๋อ มันจะมีสองรู รูเล็กกับรูใหญ่เหรอ
ครับผม
อ่ะ แล้วเราจะทำการถีบรูนี้นะทุกคน ดูครับ โอ้โห น้ำมันผุดผุดผุดอยู่นะ เราจะเอาเท้าถีบเข้าไปในรูใหญ่นะไต่เนาะ โอ้ น้ำจะพุ่งออกมา
พึ่ง เหมือนพึ่งมาเจาะ ถ้าไม่มีมันส่วนมากมันจะไม่ค่อย
ล้วงแล้วครับล้วงแล้ว
รูมันตื้น
ล้วงแล้ว วิธีหากินแบบนี้ก็ต้องใช้พลังแล้วก็ ใช้ฝีมือหน่อยได้แล้วนี่ไง อ่ะนี่ ในในแต่เอาไปล้างไปแปะน้ำหน่อยครับ
อันนี้กิโลร้อย
อันนี้ถ้าได้ราคากิโลละเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่
ร้อยยี่สิบเหรออ่ะ เนี่ยมันจะเป็นกั้ง ตัวนี้ถือว่ายังเล็กครับผมอ่ะ มามันหมาแล้วหนึ่งตัวทุกคน <laughs> ได้รูหนึ่งแล้วไต่ก็ไปดูอีกครับนี่ มา เหมือนเล่นอะไรสเก็ตบอร์ดหรือเปล่าทุกคน <laughs> ถีบกระดานเลนฮะ มาดูรูนี้นะครับไต่ล้วงอีกแล้ว นั่นนะครับ ช่วงนี้เนี่ย ที่มาถีบเนี่ยเป็นช่วงต้นฤดูนะครับ กั้งจะยังไม่โตเท่าไหร่ เดี๋ยวผ่านไปอีกสักเดือนสองเดือนให้ เขาถอดคราบถอดอะไรหน่อยก็ จะโตขึ้นครับ โคตรเหนื่อยอ่ะทุกคน ถีบกระดานเลนแบบนี้ ถ้าใครไม่เคยนี่ มีโอกาสลองนะโอ้โห โคตรเหนื่อยครับ โดนแล้ววะ มาแล้วนะไง ไซส์นี้เท่าไหร่นะร้อยกว่าบาทนะแต่นะ อ่าแต่ว่าต้นฤดูเนี่ยไอ้กั้งใหญ่ๆมันยังไม่เข้ามาด้วยใช่ไหมไต่
ยังครับ
เนี่ย ไซส์นี้ครับร้อยกว่าบาทแล้วเนี่ย วิธีการจับก็ จะต้องบีบหัวงอมาหางนะครับไม่งั้นไอ้ตัวกล้ามเขาเนี่ย ดีดนะได้เลือดนะครับอันตรายนะกั้งแบบนี้ครับ อ่าได้อีกหนึ่งตัวครับผม เจออีกแล้วใช่ไหม อ้าวนี่ซิ่งแล้วครับเริ่มซิ่งแล้ว นี่รูเขา ลองดู นี่ครับ มันจะมีสองรูนะรูเล็กกับรูใหญ่
แต่ว่าอยู่เปล่าก็ไม่รู้
มีไหมโอ้นี่ไงผุดมาแล้วนี่ นี่ กั้งครับ กั้งสดๆจาก ทะเลนี่ นี่ เจออีกแล้วครับหนึ่งรู แบตโทรศัพท์ก็จะหมดครับตอนมาถ่ายมันแดดร้อนอ่ะ แบตมันฮีตเตอร์ไปสองสามรอบครับ เดี๋ยวเอาเท่าที่ได้เนาะ <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยไปสรุปเอาตอนหลังก็ได้ครับเนี่ย ไต่ล้วงแล้ว ไม่ทันคิดว่าออกมาอย่างนี้มันร้อนครับไม่ได้เอาแบตสำรองมานี่ ไม่ เอาดูไต่ลงไป หมดขาเลยครับ <laughs> เอานี่ เนี่ยโอ้ตัวนี้โตหน่อยตัวนี้โตหน่อย อืม เวลาจับอย่ากำตัวนะทุกคนให้จับหัวบีบมาหางอย่างนี้ครับ เป็นคำเตือนนะอันตรายนะกั้งครับนี่ อีกหนึ่งตัว แม่ตกช่วงเย็นๆแดดอ่อนๆครับสวยเหลือเกินนี่ทุกคน วิถีคนถีบกั้งย่ำกั้งนะ มีตัวไหมไต่ นี่ โชว์หน่อยครับ อ่ะจับจับยกยกโชว์เลยครับอันนี้ นี่ วิถีคนย่ำกั้งทุกคนอีกหนึ่งตัว แล้วก็ไปอีกใช่ไหม <laughs> เนี่ยดูไต่ชำนาญแล้วนะ ไปวิวเลยครับ นี่ <laughs> ไปอีกไปอีก
ตัว
มีป่ะโอ้นี่ดู อันนี้น้ำโผล่เลยครับน้ำผุดเลย
ดูมีตัวป่ะ
มีป่ะ
มันไม่แน่
มายัง
ดูฝั่งมันเหมือนจะเปิดเปิด
โอ้ย ช่างเด็ดเลี้ยวไปก่อน
ไม่รู้ตัว
มีป่ะ
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วเหรอไปต่อครับ เนี่ย ไต่ไปลิบๆนู่นอีกแล้วครับนู่นโอ้ยตามไม่ทันฮะ หยีบถีบอีกแล้วนะ ได้อีกแล้วครับหนึ่งตัวนู่นโอ้โห ฝีมือฝีมือครับ อ่า หัวฤดูก็เอาซะก่อนเล็กหน่อยก็ พอหากับข้าวครับยังถ้าคนที่เขาหาขายเนี่ยเขาจะเลือกไซส์โตหน่อยนะทุกคน ต้องรออีกสักช่วงเดือนสองเดือนครับให้กั้งใหญ่ๆเข้ามาก่อน แล้วก็ให้พวกชุดเล็กๆเนี่ยถอด อ่าเหมือนกับลอกคราบถอดกระดองออกสักชุดหนึ่งก็จะโตขึ้นครับ อยากถ่ายให้ชมวิธีการหาเนาะก็ พาจัดกันสักคลิปหนึ่ง ล้วงอีกแล้วครับล้วงอีกแล้ว ดูดูไต่โดนชกแล้วนี่ กั้งแบบนี้มันเหมือนตั๊กแตนตำข้าวแล้วไต่เนาะ ไอ้ก้ามมันข้างหน้าเอาไว้ชกครับ <laughs> อ่าไหนวางน้ำ
ติดกับหลัง
เออ มันจะเอาไว้ชกเนี่ย มันชกนี่ได้เลือดนะทุกคน ปลายนี่มันแหลมครับอ่าไหนไงท้องหน่อย เอ็นท้องหน่อยนี่อ่ะ แหม ก็พอมีตัวให้หาอยู่ครับแต่ว่าเขาแค่ยังไม่โตเท่านั้นเอง ไป ไปทำไมมันเป็นวงกลมอ่ะ <laughs> ทำไมมันเป็นวงกลมอ่ะ <laughs> ได้ไหมไต่ไม้ก็ตัวหนึ่ง ไต่ลงไปครึ่งเอวนะถีบนะ โอ้ยโดนชกแล้วโดนชกแล้ว <laughs> เนี่ยกล้ามมันน่ะสำคัญครับมันชกแล้วได้เลือดเลยล่ะ <laughs> เอา อีกหนึ่ง ก็สุดท้ายแล้วแบตเราก็หมดลงนะครับ เราหากันอยู่ประมาณนักสองชั่วโมงครับผมนี่ ได้เป็นมื้อใหญ่ๆนะครับฝีมือไต่สายนะทุกคน การถีบกั้งวิธีคนถีบกั้งคลิปนี้ครับ ไซส์อย่างที่บอกนะกั้งหัวฤดูมันจะยังไม่ค่อยโตครับผม คลิปนี้เรานำเสนอให้ชมซะก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวช่วงกั้งโตกว่านี้เนี่ยเราจะทำให้ชมกันอีกนะครับก็ เดี๋ยวช่างณเดชน์จะแบ่งกั้งชุดนี้เอาไปทำเมนูอะไรเนี่ยเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ตัดเข้ามาสู่ช่วงครัวพื้นบ้านนะครับกั้งสดๆที่เราได้กันมานี่ วันนี้เราจะทำเมนูกั้งดองน้ำปลานะครับ ได้กั้งมาแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเอามา เอากรรไกรตัดข้างๆออกครับนี่สองข้างเลย พอตัดคีบข้างกับขาออกแล้วเนี่ยเราก็จะแกะเปลือกลอกออกได้ง่ายแบบนี้ครับเนี่ย ก็จะเห็นเนื้อแล้ว ได้กั้งสดๆมาแบบนี้นะครับเราก็ ฝั่งนี้ เอามาเรียงไว้แบบนี้ครับผ่าหลังดึงขี้ออกเหมือนกุ้งเลย ได้แบบนี้เราก็พักไว้ จากนั้นเราก็จะเอาน้ำปลาแท้นะครับ มาราดเพื่อดองมันไว้ อ่า ได้แบบนี้เราจะเอาแช่ตู้เย็นประมาณสักสองชั่วโมงครับ พอเราดองกั้งแช่ตู้เย็นไว้สองชั่วโมงเนี่ยก็เอามาเรียงสวยๆแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ซอยกระเทียมซอยพริกแล้วก็ ใบสะระแหน่โรยครับแล้วก็ราดน้ำจิ้มราดเยอะๆเลยยาย ราดให้ทั่วๆครับ มันก็จะเป็น กั้งราดน้ำจิ้มพริกเกลือกั้งราดซีฟู้ดหรือว่ากั้งยำก็ได้นะยาย
จ้ะ
ไม่น่ากินสุดๆไปเลยครับผม เราจะทอดกั้งให้สุกเหลืองนะยาย
จ้ะ
อ่ะจากนั้นใส่อะไรครับ
ใส่กระเทียมจ้ะ
กระเทียมสับใช่ไหม
จ้ะ
เมนูนี้คือกั้งทอดราดซอสกระเทียมนะทุกคน ใส่กั้งแล้วก็ปรุงรสครับ ใส่
ชูรสจ้ะ
ชูรสนะครับ ตามด้วย
ผงปรุงรสจ้ะ
ผงปรุงรสครับ ตัดหวานนิดหน่อยนะยาย
จ้ะ
แล้วก็น้ำปลาใช่ไหม
น้ำปลาจ้ะ
อืม ซีอิ๊วขาว ปิดท้ายด้วย
น้ำมันหอยจ้ะ
อ่าน้ำมันหอยนะครับ จากนั้นก็ผัดนะยาย
จ้ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูนี้กั้งทอดราดซอสกระเทียมครับผม คุณยายลองกั้งทอดนะทุกคนนี่ กั้งทอดราดซอสครับ แกะแทะแล้วก็ดูดนี่แหมอร่อยมากๆนะยาย
จ้ะ
ใช้ได้ไหม
จ้ะจ้ะ
เยี่ยมไหม <laughs> เยี่ยมนะ ยายไม่ถนัดของดองนะครับเดี๋ยวช่างเดชชิมกั้ง ดองให้ชม อืม นี่ใส่กระเทียมเยอะๆอืม ใส่พริกเยอะๆแบบนี้ครับ ราดน้ำจิ้มเพิ่มด้วย อ่านี่ กั้งดองน้ำปลาครับผม อื้อหือ สะแหน่ตาม อืม อร่อยนะยายเนาะ
จ้ะ
อือหือโอ้ยน้ำพริกเกลือยายเผ็ด เผ็ดมากครับผมอ่ะก็คลิปนี้เราได้กั้งสดๆมาทำเมนูพื้นบ้านกันนะยาย
จ้า
ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะยายเนาะ
จ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย